สาธุสุนันตุพลโตเยเทวาสมาคตาดูราเทพดาเจ้าทั้งหลาย จงตั้งทิพย์โสดสายจนการสำหรับรับฟังคำประกาศอาราธนาการของข้าพเจ้า จึงได้พร้อมกันเสียสละจตุปัจจัยไทยทานเป็นต้นว่ามีข้าวน้ำโภชนาหารการกินไหลหลากดอกไม้ธูปเทียน จัดไหว้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขึ้นในอาคารสถานที่นี้และจะได้กราบอาราธนาพระเจ้าพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อให้เป็นมงคลสิริสวัสดิ์ ขจัดอุปัทวะอันตรายทั้งหลายให้หายสิ้นไปขอให้คณะผู้บริหาร ครูอาจารย์พนักงานบุคลากรทางการศึกษาและนักศึกษาทุกคนจงมีตั้งแต่ความสุข ความเจริญทั้งในปัจจุบันและอนาคตการฉะนั้นข้าพเจ้าจึงขอประกาศอาราธนา เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในธรณีรนสากลจักรวาลเป็นต้นว่าเทพดาเจ้าทั้งหลาย พระอินทร์พระพรหมพระยมบาลพระกาศพระการพระเพิงพระพายพระนารายณ์สิกรนางอัปสรเจ้าแม่คงคาเจ้าแม่ธรณี ท้าวทลทะท้าววิรุฬหะท้าววิรูปักขะท้าวเกวลุราชตลอดไปถึงพระเสี่ยวเมืองทรงเมืองผู้เรืองฤทธิ์เทพดาเจ้าตนศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่มีหูทิพตาทิพย์จงเสด็จมาประดิษฐานณอาคารสถานที่นี้มาร่วมโมทนาการกับพวกข้าพเจ้าทั้งหลายทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถินสาธุพุทธคุณัสอารัตนังกโลมะธัมมคุณัสอารัตนังกโลมะสังฆคุณัสอารัตนังกโลมะ มะยังพันเตอิเมหิทูปะทีปะบุพวาเรหิรัตนัตยสะอภิบูชา มะยังอัมหากังรัตนัตยสะปูชาทีคารตังหิตายสุขาวหานิพพานะปจโยโหโต พุทธปูชาเตชะวันตาธัมมปูชาปัญญวันตาสังฆปูชาโภควันตา ยังยังธนปทังยาตินิคเมราชธานิยสัพพทปูจิโต โหตุสัพพะโสถีภวันตุโนท่านพ่อก็ดอกไม้ขึ้นไปว่างตรงไหนข้างตรงไหน โยมแก อาไหว้พระบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันเด้อ อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูสยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูสยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูสยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังอิทิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย
สาธุวิปติปฏิภาหายสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขาวินาสายปริตังพุทธมังคลัง ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญขอจงโปรดได้สวดพระปริมงคลเพื่อป้องกันความวิบัติเพื่อความหมดสิ้นไปแห่งสัพพทุกข์และเพื่อความเจริญในสรรพสมบัติวิปติปฏิภาหายสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายปริตังพุทธมังคลังข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญขอจงโปรดได้สวดพระปริมงคลเพื่อป้องกันความวิบัติเพื่อความหมดสิ้นไปแห่งสรรพภัยและเพื่อความเจริญในสรรพสมบัติวิปติปฏิภาหายสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคาวินาสายปริตังพุทธมังคลังข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญขอจงโปรดได้สวดพระปริมงคลเพื่อป้องกันความวิบัติเพื่อความหมดสิ้นไปแห่งสรรพโรคและเพื่อความเจริญในสรรพสมบัติสาธุ
สมันตา จักวาเลสุ อันตรคันจันตุเทวตา สัทธมังมุนิราชสา สุนันตุสักกโมกรัง สักเคกาเมจรุเป กิริสิกรตเตจันตริเกวิมานี ดีเบราเตจกาเมตรุวนากหเนเคหาวะทุมิเกเต ภุมมา จายันตุเทวาจระตระวิสเมยกกันตาปนากา ติทันตาสันติกิยังมุนิวรวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมาสวนกาโรอายัมปนันตา ธัมมาสวนกาโรอายัมปนันตา ธัมมาสวนกาโร อายัมปนันตา
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปะกตมะกาลังกโรมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
โยจักขุมาโมหะปะระปะกะโท
สามังวะบุตโตสุขโตวิมุตโต มาราสาปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง บุตทังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสนาทัญจวินายกันจาตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทัชโชโยวิยตัสสะสัตตุ ดาเสสิโลกัสสวิสุทธิมังคังนิยานิโกธัมมตรัสสะธารีสาตาวะโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหะปดารังอุปสันตดาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัม
ธัมมเสนาสุข
ตานุโคโย โลกาสปาภูปกิเลสเจตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจาสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ บุทธานุพุทธังสมาสีรติติงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ
นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวเตหิตา นะโมมหาสังกัสสะปิวิสุทธสิรติติโน นะโมโอมาตยารัตสสะรัตนัตยสสะทุกัง นะโมโอมากติตัสสะตัสสะวัตุตยัสสปิ นะโมกาลาปปะเวนะวิคัจฉันตุอุปัตตวา นะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทา นะโมกาลาสเตเชนะวันนิโหมิ เตชวา
ตโปจะพระมจริยัญจา
อาริยสัจจาสนังนิพพานาสัจจิกิริยาจาเอตัมมังคลมุตตมัง
โพธัสสโร
โลกธรรมเมมิจิตตังยัสสะนะกัมปติ อาโสกังวิริชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาติสานิกัตตวานาสัพพัทธมาปรา ตา สาปัตตโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคารมุตตมันติ
ยังกินจิวิตังอิตวาหุรังวา
สาเคสุวายังรัตนังปณิตัง
นา
โนสมังอติตถาคเตนะอิดัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขายังวิราคังอมตังปณิตังยาทัสสะคาสกยมุนีสมาหิโต นาเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิ อิดัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาโห สมาธินาเตนะสโมทวิชติ อิตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคราอัฏฐสตังปัสสทา จาตาริเอตานิยุคานิหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุดินนานิมหาภารานิอิดัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามานัสสะดะเทนะนิกามิโนโคตมาสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหา ราธามุตานิพุติงพุชฌมานาอิดัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ
อิดัง
ปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตายติเกภวัสมิงเตขีนาปิจาอวิรุณิชันดา อิวันติติรายตายัมปฏิโก อิดัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ
เมตัญญาสัพพโรกัสสมิง
มานาสัมภาวะเยอปริมาณัง อุทังอโทจติริยัญจาอาสัมปาทังอเวรังอสัปปตัง ติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสวิคตมินโท เอตังสติงอดิเตยาพระมเมตังวิหารังอิตมาโห อิทินจาอนุปกัมมาสิลวาทัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยเขทังนาหิจาตุกาปัสสยังปุณเรติติ
อัปปมาโนพุทโธ
อัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆ ปมาณวันตานิสิริสปานีอายิวิชิกาสตปดีอุณนานาปิสารภูโมสิกา ปาตาเมราคะกตาเมปริตา ปาติกามันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโต นะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง
อัตถิโรเกสิรกุโน
สัจจังโสเจยนุตยา เตนะสัจเจนะกหามิสัจจกิริยามนุตตรัง อาวาชิตวาธัมมะปรังสริตวาบุพเกชิเน สัจจปรมวัสสายาสัจจกิริยามกาสหัง สันติปะคะอปัตตนาสันติปาดาอวัญจนา มาตาปิตาจนิคันตาชาตเวทปฏิกมา สหัสเจกเตไมหังมหาปัจจริโตสิขี วาเทสิโสลัสสากาลิสานิอุทกังปัทวายถาสิขี สัจเจนะเมสโมนัตติเอสาเมสัจจปารมิติ
โกจังโกสสิสัมภาโต
ธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปิหิปัสสัทธิโพชังคาจตถาปะเล สามาทุเปกโพชังคาสัตเตเตสัพพทัสสินา โอนินาสัมปดาคาตาภาวิตาภหุริกตา สังวัตันติอภิญญายานิพพานายาจะโพธิยา เอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเตโหตุสัพพดา เอกัสสมิงสมเยนาโทโมคคัลลานันจะกัสสปัง กีราเนตุกิเตทิสวาโพชังเคสัตเตสเย เตจะตังอภินันทิตวาโรคามุจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเตโหตุสัพพดา เอกาทาธรรมราชาปิเกรัญเยนาภิปิริโต จุนทัตเทเรนะตัญเยวาภนาเปตวานาสาทรัง สัมโมทิตวาจะอาพาธาธัมมาวุฒาสิทานโส เอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเตโหตุสัพพทา ปาหินาเตจะอาพาธาตินันนัมปิมเหสินัง มาคาหตากิเลสาวาปัตตานุปฏิธรรมตังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเตโหตุสัพพทา
ยันตุนิมิตังอวมังครัญจา
โยจามนาโกสกุณาสสะโต ปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจาโยจามนาโกสกุณาสสะโต ปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจาโยจามนาโกสกุณาสสะโต ปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุ
ทุกขปัตตาจนิทุกขา
ภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจามเหหิสัมปตังปุญญสัมปดัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ดานังทัตันตุสัทธายาสีรังราคันตุสัพพดา ภาวนาภิรตาหุนตุคันจันตุเทวตากตา สัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจะยังปรัง อาระหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโส
อิติปิโสภะคะวาอะ
ระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาติดังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
บาหุงสหัส
สมปินิมิตสาวุทันตัง ปิเมกรังอุทิตโกลาสเสนามาลัง ดานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลาคัง มาราติเลกมภิยุติตัสสะปรติงโกลัมปนาลวะกมะกมะทัตถยคัง ขันติสุดันตวิธินาชิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลาคัง นาราคิริงกจวรังอติมัตตภูตัง ทาวากิจากมัสนีวสุธารุนันตัง เมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลาคังอุกิตาคาคามติหัตถสุธารุนันตังภาวันติโยชนะปะทังคุริมาลวันตังอิติปิสังกตมโนชิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลาคัง กัตตวานกัตตมุตตรังอิวะคัมพินิยาอินยายดุตวัจนังชนกายมัจเจ สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลาคัง สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาดาพิโลปิตมนังอติอันตภูตัง
ปัญญาปฏิ
ปัจจทิโตชิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลาคัง นันโทปนันตภุชคังวิปุทังมหิทิงปุเตนะเตระภุชเกนะธมาปยันโต อิโตปเดสวิธินาชิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลาคัง ดูกาหติติภุชเกนะสุทันทหาทังพระมังวิสุทธิติมิติปกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลาคังเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาถา โยวาจโนทินติเนสรเตมตันติ อิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโย
มหาการุณิโกนาโถ
สุขายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมิสัมปาปะโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสาจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อัปปราชิตาปลังเกสิเสปทาวิโโกะเล อาภิเสเกสาปพุทธานังอากาปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังโสติตัง สุกันโนสุโมโตจาสุยิทังพระมจาริสุ ปาดากินังกายกัมมังวาจากัมมังปดากินัง ปาดากินังมโนกัมมังปณิทิเตปดากินา ปาดากินานิกัตตวานรพันตเท ปาดากิเน
ภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต